ครับคลิปนี้นะครับกับไทยคำอังกฤษคำนะครับกับสุกี้นะครับวันนี้นะครับมันเกิดพ่อนะครับ ทำเลี้ยงสุกี้ก็ Happy birthday Dad แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าthis meal on my dad on my dad หมายถึงว่าก็คือพ่อเป็นคนเลี้ยงนะครับ
<laughs>
My dad treat this meal treat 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 แปลว่าเลี้ยงหรือว่า
อ๋อ
มื้อเลี้ยงมื้อนี้ครับ
โอเค
อ่ะพ่อวันนี้เราจะมาภาษาอังกฤษกันนิดหน่อยนะ
Yes ได้
ครับผม
โอเคโอเค
จะให้พ่อชี้นะครับว่าอันไหนเรียกอะไรในภาษาอังกฤษนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบ
อันแรกเลย What is this?
This is a pot that P-O-T pot
Yes, yes. หม้อร้อน
มาร้อน
What
What is this?
What is this?
This is sorry that I don't know what the hell is that.
อ้าวไม่ยกผักมา
It is vegetable.
โอเคเรา
This is
กรีนมาม่า
no.
<laughs>
This is not mama. It's noodle.
อ่า noodle
It's green noodle.
โอเคโอเคโอเคเออโอเค pork
It's a meat.
meat
Meat.
pork เนื้อ
It's meat. This one.
ลูกชิ้นลูก ชิ้น noodle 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 ใช่ป่ะ
This one. This is not noodle.
Fish fish เหรอ
This is ลูกชิ้น
<laughs> Two egg
It is egg.
Egg yes mixer
It's น้ำจิ้ม
mixer <laughs> mixer on the ski
Or mixer on the suki. This like when for dip. This is ginger and chili.
Yes okay
We mix together in this.
okay okay
ภาษาอังกฤษเรียกว่าเวลาที่เรากินเนี่ยเขาเรียกว่า dip to dip to น้ำจิ้มน้ำจิ้มภาษาอังกฤษยังไม่รู้นะครับไม่รู้ทุกคำหรอก
yes อ๋อใช้คำว่าพิเศษ lobstick
โอ้ you know
yes
chopstick yes
อ่าไทยตะเกียบ
ตะเกียบ
อ่า จีนก็ตะเกียบ
จีนไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ภาษาอังกฤษเลยนะ
อะไรลืมไปแล้วเนี่ย
chopstick
<laughs> น่าใช่ใช่ chopstick chopstick
yeah chopstick
โอเค
โอเค
ได้ when you eat อ่ะกินได้เมื่อไหร่
อ๋อ ก็คือ
อ่า
พ่อแค่พูดว่า Hey son it's time to eat
เออ
enough stop it
อืม
let eat
yes yes
ลองไหมลองพูดไหม
ไม่พูดอ่ะพอพูดอ่ะ
ฮะ
พอพูดภาษาไทย
อ่ะ
ประมาณ
เราพูดคำนี้
อ่า
let's rock
let's rock
yeah let's rock ก็แปลว่าลุยกันเถอะ ไงพ่อ
โอ้ delicious อร่อย
Delicious
yes
Delicious แปลว่า
อร่อยอร่อยอ่า good good good
อยากรู้คำไหนอีก
อืมอะไรอ่ะ
พอกินเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
อิ่ม
รู้ไหมภาษาอังกฤษว่าอะไรอิ่ม
อิ่มไม่รู้ช่วยพูดแต่ตอบไปที
ภาษาอังกฤษเวลาอิ่มเราจะบอกว่าโอ้ I'm full
โอ้ I'm full
I'm full
I'm full
yeah and I wanna say to you that บอกว่าป้อมอยากจะบอกถ้าป้อมอยากจะบอกพ่อว่าโอ้ยขอบคุณครับที่ทำให้แบบมื้อนี้ผมอิ่มจังเลย
yes โอ้ I'm full
คื อพอเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยสลับกันแล้วมัน จะพูดแปลกๆนะฮะ
อืม
คือภาษาอังกฤษจะบอกว่า oh thank you for full my belly full my belly thank you for full my belly dad หมายถึงว่าเนี่ย
ใช่
belly แปลว่าท้อง
very
belly แปลว่าท้อง full my belly แปลว่าโอ้ยขอบคุณครับที่ทำให้ท้องผมอิ่มสำหรับมื้อนี้
อืมอืม
thank you for full my belly for this meal dad and happy birthday
อืมโอเค thank you อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อยากรู้คำอะไรอีกหรือว่าพอแล้วอยากกลับบ้านไปนอนแล้ว
โอเคเดี๋ยวกินของหวานต่อ dessert
This is
yes
โอ้นี่รู้เยอะนะเนี่ย
<laughs> อ่า
This is
dessert
and how about evening exercise
โอเคโอเค then in the evening
in evening
yes
what is your exercise
เดิน walk
walking
walking
you like walking not jogging right
อ่า no I'm very regular regular ธรรมดาปฏิบัติว่าไง operation
Regular ถูกแล้ว regular แปลว่าทำอย่างสม่ำเสมอ
อ๋อ
regularly
น่าศัพท์มันก็น่าใช่
yeah you walking every evening regularly right
ที่จริงไม่ได้ไม่ใช่ regular หรอกนั่น นะ
regular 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 แปลว่าทำ เป็นประจำ
the week โอเค
regularly or routine
routine
ใช้คำเดียวกันได้ regular ก็ใช้ได้
อ่า แบบ
regularly
เนี่ย routine มันเป็นงานปฏิบัติประจำเป็น
อ่า
ศัพท์ทางราชการเหมือนกันว่าโอเค
อ่า
คุณเป็น routine ทำงานประจำกับผม
อ่า
ทีม staff
อ๋อก็คือเดินบ้างไม่เดินบ้าง
yes
อันนั้นต้องใช้คำว่า often
often often often บ่อยๆอะ
yeah ก็คือทำบ้างอาจจะไม่ประจำแต่ทำเป็นปกติ
อ๋อ
often often ก็ใช้ได้
อืม
ถ้า always always คือทำเสมอเลย
อืม
อย่างเช่นwe wake up always คือเราทุกคนต้องตื่นเช้าเสมอเราทุกคนต้องตื่นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติอืม
โอเค
โอเคก็หวังว่าคงได้ศัพท์อะไรไปบ้างนะครับ
<laughs>
ประโยชน์ก็คงมีบ้างครับผมสวัสดีครับ